เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืออยู่บ้าน แต่ก็ GAT PAT GAT PAT GAT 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 PAT GAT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  PAT PAT GAT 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 PAT GAT GAT PAT GAT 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 PAT GAT PAT GAT PAT GAT GAT PAT GAT GAT PAT GAT GAT PAT ต่อเลย เอางั้นเหรอ PAT GAT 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 PAT GAT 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 PAT ก็ด้วย สถานการณ์อันเลวร้ายของโควิด ทุกวันนี้ก็ไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืออยู่บ้าน อ่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง GAT PAT GAT PAT คืออะไร เชื่อว่าพ่อแม่หลาย ๆ คนคงเคยได้ยินแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เก่า และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ใหม่ เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นมาเมื่อตอนปี 2553 โดยคนที่จัดสอบเนี่ยเขาก็คือสทศ เรียกว่าสถาบันทดสอบทางการแห่ง อะไรวะ
สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติวงเล็บองค์กรมหาชน
สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ ใช่ไหม
องค์กรมหาชนวงเล็บ
องค์การมหาชน
องค์การ เออ ปิง
นี่
นี่ได้แล้วเดี๋ยวแก
ต่อเลย เอางั้นเหรอ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มที่ GAT GAT มันก็คือการสอบวิชาความถนัดทั่วไป หรือว่าเรียกว่า General Aptitude Test ซึ่งมันจะมีด้วยกัน 2 ส่วน น้องๆเขาเรียกง่ายๆว่า GAT ไทยกับ GAT อังกฤษ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลือกสอบเป็นภาษาไทยหรือสอบภาษาอังกฤษ เพียงแต่ว่าไอ้ GAT ภาษาไทยเนี่ยคือส่วนที่ 1 คุณจะต้องทดสอบความสามารถในการอ่าน <laughs> การอ่าน การเขียน คิดในเชิงวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไขโจทย์ปัญหา ซึ่งข้อสอบของเขาเนี่ยมันจะเป็นบทความให้คุณได้อ่านก่อน ให้คุณได้คิดทำความเข้าใจ แล้วก็เขียนอธิบายออกมาเป็นคำตอบ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือ GAT อังกฤษครับ GAT อังกฤษเนี่ยเขาจะทดสอบความสามารถของน้องๆ ในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ซึ่งมีฟังพูดก็คือ speaking conversation อ่านก็คือ reading comprehension เขียนก็เป็นพวก writing structure และสุดท้ายก็คือคำศัพท์ vocabulary อีกส่วนหนึ่งก็คือ PAT ครับ Professional and Academic Aptitude Test อันเนี้ยเขาจะทดสอบในเชิงวิชาชีพ วิชาการ เขาก็จะดูว่าน้องๆเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะเข้าไปเรียนในคณะนั้นๆ มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น 7 วิชาครับ ก็คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ วิชาชีพครู ศิลปกรรมศาสตร์ แล้วก็ความถนัดในด้านภาษา ซึ่งภาษาเขาก็จะแบ่งเป็น 7 ภาษาครับ ก็คือฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน อาหรับ บาลี และก็เกาหลี ซึ่งค่าสอบในแต่ละวิชาเนี่ย เท่ากันทั้งหมดทั้ง GAT และ PAT ก็คือ 140 บาท ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ครับน้องๆที่เขาจะสอบ GAT PAT ได้เนี่ยเขาจะต้องเรียนอยู่ชั้นม.6 หรือว่าเทียบเท่า หรือว่าจบม.6 แล้วเท่านั้น การสอบของเขาเนี่ย1ปีจะมีการสอบแค่ครั้งเดียว ช่วงที่ลงทะเบียนกับสมัครสอบก็จะเป็นช่วงปลายปีพฤศจิกาถึงธันวาประมาณนั้น ส่วนวันที่สอบก็จะเป็น 20-23 มีนาคมของปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ประกาศผลช่วง 23 เมษายน 2564 เช่นกัน เกือบ นิดเดียว จบพอดี ไม่งั้นปงแล้วปง ปง อย่านะ GAT PAT เนี่ยมันมีวิชาของมันนะน้องๆ อย่าไปเลือกทุกวิชานะ คือคณะไหนที่คุณจะเข้าเนี่ย คือคุณก็ไปหาข้อมูลก่อน ว่าเขาอ่ะใช้วิชาไหน คุณก็ไปติววิชานั้นไปสอบวิชานั้น ไม่ใช่ไปสอบบาลีกันทุกคนนะ ตายนะ และก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นผู้มีความต้องการพิเศษ ก็คือบกพร่องทางสายตา บกพร่องทางการฟัง หรือว่าบกพร่องทางร่างกายอื่น ๆ คุณพ่อคุณแม่ต้องระบุตอนสมัครให้ชัดเจนนะครับ ว่าน้องเป็นประเภทไหน เพื่อได้รับการช่วยเหลือจากทางเขา เขาอาจจะมีข้อสอบที่เป็นอักษรเบรลก็ได้ ถ้าเราอ่านได้ หรือถ้าเรามองไม่ค่อยเห็นเลือนๆเขาก็สามารถทำตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้น เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น หรือแม้กระทั่ง การที่จะให้ผู้ช่วยเนี่ยมาช่วยอ่านข้อสอบ หรือว่ามาฝนกระดาษคำตอบเนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เสียโอกาสนะครับ เพื่อโอกาสที่เหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ GAT PAT ก็เข้าไปที่ www.niets.or.th ของสทศ ซึ่งเขาจะมีหมดเลยครับ ทั้งขั้นตอนการสมัคร การลงทะเบียน เนื้อหาหัวข้อต่างๆ คะแนนเต็มของแต่ละวิชาที่สอบ ตัวอย่างข้อสอบไปจนถึงสนามสอบ แล้วก็จำนวนที่นั่งสอบในแต่ละที่ด้วย ลองดูครับ เพื่ออนาคตของลูกเรา กาแฟตอนเที่ยงเลย บ่ายด้วย ร้อนด้วย ฝุ่นก็เยอะ ประเทศไทย โควิดก็มีไม่คัดด้วยทำไมคุณต้องเดินถอยหลัง